โรคใบจุดในผักกาดหอมมีสาเหตุเกิดจากเชื้อรา สามารถพบได้ในผักกินใบ เช่น กะหล่ำ และผักกาด โดยอาการเริ่มแรกจะเกิดเป็นจุดเล็กสีน้ำตาล เริ่มจากขอบใบแล้วขยายสู่ส่วนกลางของใบ ขอบแผลมีสีน้ำตาลเข้ม ส่วนกลางของแผลจะแห้ง และเป็นจุดสีฟางข้าว ทำให้ดูคล้ายตากบ เมื่อแผลลุกลามเข้ามารวมกัน จะทำให้เกิดอาการใบไหม้ทั้งใบ มักพบที่ใบแก่และใบล่างของต้น การป้องกันกำจัดโรคใบจุดในผักกาดหอม หนึ่ง กำจัดวัชพืชในแปลงปลูกอยู่เสมอ และเก็บใบหรือส่วนที่เป็นโรคไปเผาทำลาย สอง หากพบการระบาดในระดับเศรษฐกิจ ควรฉีดพ่นด้วยสารเคมี เช่น เบนโนมิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา หก กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือกลุ่ม เอ็ม สาม แมนโคเซป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สามสิบ กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร และกลุ่ม หนึ่ง คาเบนดาซิม อัตรา สามสิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg